สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Enterprise ADI วันนี้ผมจะมา replay การที่ผมเล่น Arduin สู้กับทาชินะครับ คนอาจจะสงสัยว่า Arduin มันเป็นตัวแท้งมันอาจจะแพ้ตัว true damage อย่างทาชิ มันก็ไม่เสมอไป Arduin มันมีรับมือหกตัว true damage แรงๆอยู่ เช่นมาลอดฮายาเตะ ฟอร์เรน ลอเรียวอะไรพวกนั้น ซึ่งผมก็เคยลงคลิปไปแล้ว โดยกับทาชิอย่าพยายามอย่าให้เขาเก็บ stack ด้านในมุมหนึ่ง โดยการที่เราเดินชิดกำแพงเราใช้ท่าหนึ่งต่อเขาไปเรื่อยๆ แต่เหมือนทาชิเขาจะกดสองมาปะทะกับผมไม่หยุด อันนี้ผมกด Recovery ไปแล้วกดสองยกอีกทีหนึ่ง ผมต่อเลือดเขาได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็เก็บเลือดแบบชิวๆ จากนั้นก็ เคลียร์ creep ต่อใครเวลสี่ก่อนก็ชนะ อันนี้ผมคุมโซนเขาชนะอยู่ผมเลือดเยอะกว่า เหมือนเขาจะยังไม่กล้าเข้ามาเก็บ stack ใส่ผม จากนั้นอันนี้ผมเวลสี่ก่อนแล้วก็ยก ตี ulti ยัด execute อันนี้เขาประมาทเหมือนเขาจะคิดว่าผมไม่น่ามี damage พอ แต่ผมมี damage พอ อันนี้ผมก็ใส่ rune เจาะร้อย จะได้ตีพวกตัวอะไรต่างๆเข้า เพราะในหมวดหนึ่งหนึ่งมักจะเจอแต่ตัว hook ตัวแรงๆ ไม่ค่อยเจอ fighter tank เท่าไหร่ มันจะเจอแบบโคตรข้อโคตรไม่แรงอะ เป็นอะไรที่น่าเบื่อมากในโหมดหนึ่งหนึ่ง เล่นแต่ละทีไม่น่าเบื่อไม่มีสีสันเลยมีแต่ตัวเดิมๆ แต่ทาชิก็โอเคยังเป็นตัวที่พอสู้ได้สำหรับอับดุล แม้อับดุลจะออกของแทงล้วนก็ตาม อันนี้เขาจะเก็บ stack ผมได้ ulti นี้ก่อน โอเคเขากด Recovery หนี อันนี้ผมจะออกตัดเลือดก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาแลกกันเขาจะได้คืนเลือดน้อย อันนี้เอาอีกละ เขาแบบตั้งใจ ผมอันนี้ผม ulti ยัด แล้วก็พยายามตีสู้ท่าหนึ่งเขาปาดสวนโอเคแต่ผมปาดเขาตายก่อน เขาออกเป็น item roam damage เหมือนจะเอามาปิดสกอร์ผมยังไงอย่างนั้น อ๋อนี่เขากำลังจะเกิดพร้อมใช้ skill ที่ cooldown อีกประมาณหกสิบกว่าวิ อันนี้ผมตอดป้อมเขาได้ก็ตอดตอดไป ผมได้ตัดเลือดแล้วจังหวะนี้ทำให้ได้เปรียบเขาระดับหนึ่ง ส่วนทางเขาก็ออกรองเท้ากันซีซีมาทำไมวะ เหมือนเขาอยากหาจังหวะไม่ให้โดน stun จะได้สวนผมในการตีธรรมดาได้ อันนี้ผมจะ up skill ค่อนข้างสลับกัน แต่ก็จะเน้นหนึ่งเป็นส่วนใหญ่ จะได้ต่อเขาได้ อันนี้เขาเป็น stack ไม่ได้นะ แต่เขาสามารถมาตีผมติดได้ แต่ทีนี้ผมเสีย passive ก็พยายามดูดเลือดกับ creep เอา อันนี้เขากลับบ้านผมก็จะเข้าไปต่อเลือดป้อมเขา จังหวะนี้เงินผมนะเขาอยู่เขาเงิน สองพันเจ็ดร้อย ของ สามพันห้าร้อย อันนี้ผมก็ต้องรอเลือดตรงกลางก่อน เพื่อจะได้เข้าไปไฟอีกรอบ ใช้ท่าหนึ่งต่อเข้าไปเรื่อยๆอย่างที่ผมบอกในช่วงต้นคลิป แล้วเราจะได้เปรียบ เราก็เดินเข้าไปเก็บ เขาพยายามเก็บ stack คนในนาชีเขาก็ยังเก็บ stack ไม่ได้ อันนี้ผมกระโดดเข้าไปใส่ อืมครึ่งหลอดกว่า นี่คือความแอบแรงของอับดุล ถึงมันจะดูเป็นแทงที่ไม่มี damage แต่มันก็มี damage อันนี้ผมก็เข้าไปต่อป้อมเขาต่อ แล้วก็รอเขากลับมา อันนี้ถ้าผมเห็นแววของเขาจะออกของแท้งผมก็คงจะออกมุรามาสะแต่ยังไม่เห็นก็ต้องออกกินเยอะมาก่อน เก็บเลือดก่อนตอนที่จะโดนแย่ง หามุมตอด ตอดเลือดครึ่งหลอด ตีธรรมดาสู้ เขาเก็บ stack ได้ นี่คือความชิบหาย แล้วจากนั้นเขาก็ ulti ใส่ผมโคตรแรง อันนี้ผมพยายามดูดเลือดสู้ แต่เหมือนเขา ulti พุ่งไปผิดทางเลยมีโอกาสที่ผมเปิดท่าหนึ่งปาดเขาได้จนตาย เขาเพิ่งได้ตัดเลือดเอง ไม่ทันแล้ว ผมชนะแล้วแหละ จบบ้าน โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้า ผมพากไม่สนุกหรืออะไรก็บอกหน่อยผมหน่อยนะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ อืม อันนี้คือของที่ผมออก อันนี้ผมจะออกเฟนเดทูต่อ แต่คงไม่ได้ออก อันนี้ damage สามต่อศูนย์ อ่า อันนี้จบคลิปจริงๆละ สวัสดีครับ